นมัสการองค์หลวงตาคณะสงฆ์ กับแม่ชีนะครับแล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ ก็ เล่าครั้งแรกอะล่าสุดดีกว่าเนาะจะได้ไม่ยืดเยื้อ ก็ ครั้งแรกเลยที่ ตั้งใจจะมา ที่วัดป่าโสมพนัสนะครับจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว คิดว่าจะมาเริ่มต้นชีวิตการปฏิบัติธรรม ด้วยโควิดนะครับ โควิดที่วัดปิด ตั๋วก็คืนไม่ได้ ก็เลยไม่ได้มานะครับ แล้วก็พอ ปีที่จะได้มาก็คือย้อนไป น่าจะ666นะครับปี66การมาครั้งแรกนะครับ3วันแรก ขอแม่ชีกลับบ้าน ขอแม่ชีแล้วก็แม่ชีบอกว่าให้ไปหาหลวงตา เหมือนคอร์สนี้เลยมีคนที่ขอกลับด้วยใช่ไหม หลวงตาก็ใจดีครับก็ให้กลับครับ แต่ว่ากุญแจรถกระเป๋าตังค์ของอะไรทุกอย่างเอาไว้นี่ก่อน ครับ ถ้าอยากกลับก็กลับไปได้เลยหลวงตาบอก แล้วก็โดนหนึ่ง คำพูดก็คือ มึงเคยนิสัยนะนี่ มึงสร้างนิสัยที่ไม่ดีนะนี่ คือมาแล้วมาปฏิบัติได้ไม่ครบอะไรประมาณนี้ครับมันจะเคยนิสัย ก็เลย ตัดสินใจมาก็อยู่ต่อ เพราะว่าไม่มีทางเลือกแล้วเนาะ ก็เลยอยู่ ก็3วันแรกเป็นวันที่ทรมานที่สุดนะครับใครที่มาครั้งแรกก็จะเจออย่างนี้ทุกคนครับ3วันแรกเขาเรียกว่าวันนรกเนาะ วันนรกที่แบบไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนไม่เคยมาเดินไม่เคยมาตื่นแต่เช้าอย่างนี้ ไม่เคยมา เจออะไรที่ก็คำว่าไม่เคยแหละ ไม่เคยฝึกไม่เคยฝนแล้วก็มาเจออย่างนี้เลยนะครับเหมือนหักดิบ สภาวะธรรมครั้งแรกเลย ที่ได้นะครับ นั่งร้องไห้ที่ศาลา ฉันนะครับ นั่งกินข้าวแล้วเราก็มีสตินะ สติ ใส่คำข้าวแต่ละคำที่ปากนะครับ แล้วก็ตอนนั้นจะเป็นซีรีส์ พระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ ซึ่งผมดูมาเกือบ10รอบที่บ้าน มันเกิดปิติแค่นิดเดียวแค่ว่าเราภูมิใจว่า ขอโทษนะครับ แต่พอวันนั้น ก็คือสติเรา เคี้ยวข้าวแต่ละคำเรารู้สึกตัวตลอด แม้แต่เม็ดข้าวนะครับที่เข้าปากเราเคี้ยว เราจะรู้สึกตลอดเลยว่ามันเคี้ยวไปกี่คำ เราตักข้าวเท่าไหร่ เราเห็นทุกอย่างชัดเจน มาก พอ กินข้าวอยู่ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเหมือนกับว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เนาะท่านสว่าง ทั้งที่เราก็เคยเต็มที่ก็แค่มีปิติเล็กๆน้อยๆนะครับเราดูอยู่ที่บ้าน
เอาไมค์เข้าใกล้ปากนิดนึง
ครับผม ก็คือมีปิติเล็กๆน้อยๆตอนที่อยู่บ้านนะครับดูเป็น10 รอบแต่เราก็เห็นอย่างนั้น แต่พอมาที่นี่ปุ๊บ แล้ววันนั้นด้วยนะครับ
โทษนะรู้ไหมว่าเพราะอะไรทำไมการดูที่วัดจึงต่างจากที่บ้าน
ตอนนั้น ถ้าจะบอกว่า อยู่ที่บ้านมันก็เหมือนกับว่าเราแค่ดูละครดูซีรีส์ที่เราศรัทธาเนอะที่เราอยากดูเฉยๆแต่ที่วัดน่ะ เรามาปฏิบัติได้3 วันวันที่3หรือวันที่4นี่นะครับถ้าผมวันที่4น่าจะวันที่4
เริ่มมีสมาธิแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับเริ่มมีสมาธิเริ่มรู้ตัวรู้สึกตัวอยู่ตลอดแล้ว น้ำตาไหลแบบเนี่ยครับประมาณนี้เลย
ยังอินอยู่เนาะถ้าพูดถึงอันนี้อ้าวกลับมาที่คอร์สนี้เลยนะ
ครับผมแล้วก็ ยังมีขออีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า
ย่อๆย่อๆ
ครับผมก่อนวันที่จะกลับคอร์สแรกครับก็คือหลวงตาบอกว่าหลวงตาป่วย เป็นโรคไต ผม ไม่รู้คิดยังไงผมตัดสินใจเข้าไปถามหลวงตาก่อนกลับว่าหลวงตา เอาไตผมไหม หลวงตาบอกว่า ไม่เอาหรอกบาป แต่ขอได้ไหมขอตัว มาเอาธรรมกลับไปได้ไหม หลวงตาพูดอย่างนี้ แล้วก็ได้มาเรื่อยๆครับ จนคอร์สนี้ ก็3 วันแรก ผมเป็นคนที่ คือกลับไปจากที่วัดนี้แล้วกาแฟผมไม่ทานเลย M100 คืออะไรที่ทำเหมือนกับว่ากระตุ้นอะไรต่างๆผมจะไม่ทานเลยผมเลิกเลย กลับมาความง่วงมันก็ไม่ค่อยมี ครับ3 วันแรกก็ความง่วงนี่คือไม่มีคือมันค่อนข้างจะสมบูรณ์ละเหมือนกลับมาล่องเดิมที่เราเคยมาทำ แต่พอมาวันที่สี่เหมือนกับ ล่องมันเริ่มจะเขาเรียกว่าฝืนล่องละ เริ่มจะไม่ค่อยได้อะไรเริ่มจะเหมือนกับ ทำไปก็ สติไม่เห็นหนักละ เริ่มหนักเริ่มไอ้นี่เหมือนเดิม จนกระทั่ง ผมจะทางเดินจงกรมผมอ่ะมันจะมีรากต้นไม้อยู่เนาะ มันหนักมากเวลาเดินไปเดินมาความคิดนี่มันฟุ้งมาตลอดแล้วเอาออกไม่ได้ เหมือนกับ เคยออกได้แต่คราวนี้ทำไมมันหนักอยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็เลยบอกว่าถ้าโล่งอ่ะผมจะโกนหัวนะ คือถ้า ได้สภาวะที่ว่ามันโล่งแล้วผมจะโกนหัวนะเหมือนบนบานนะครับเหมือนเราเอาสินบนไปให้ก่อนอะไรประมาณนี้ จังหวะที่ก้าว มันจะเป็นร่อง รากมะม่วงเนาะเป็นร่องกำลังจะก้าวลงไป มันไม่ใช่แสงอะไรที่สว่างหรืออะไรมากมายนะมันเป็นการแค่ ปึ๊บลงไปเสร็จปุ๊บไอ้ความคิดที่ว่าหนักๆที่เราเอาออกไม่ได้น่ะ มันก็โล่ง โล่งปุ๊บก็เลยเดินไปหาพระอาจารย์บอกว่าขอโกนหัวครับ พระอาจารย์ชัยท่านก็เลยโกนหัวให้ท่านก็ถามว่า ได้สภาวะธรรมอะไรไหมอะไรเงี้ยผมก็เงียบไปพักนึงผมก็ มันไม่ได้เยอะอะไรเพราะเราเคยผ่านเคยได้มาแล้วเคยโล่งมาแล้วอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นสภาวะ แล้วก็มาติดอารมณ์เรื่องนึงเรื่องไปเที่ยวเมื่อวาน ทีแรกว่าจะไม่ไป เพราะว่า พอเราได้สภาวะอย่างนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย การต่อเนื่อง มันต้องต่อเนื่องเนาะก็คือ ถ้าออกไปแล้วเราต้องไปเจออะไรบ้างเราต้องไปเจอคนพูดคุยกันอันดับแรกเลย คนที่คุ้นเคยคนที่เคยมาหรือว่าพระอาจารย์ที่เคยคุ้นเคยก็จะไปคุยกันอะไรประมาณนี้ อย่างที่สองก็คือสภาพแวดล้อมข้างนอก ครับที่กระทบกับเรา แล้วก็ สิ่งต่างๆที่คือเรากลัวไว้ก่อนนะครับเรากลัวไว้ก่อน เพราะว่าสภาวะธรรมณตอนนั้นน่ะ เราเริ่มจะเห็นความคิด แล้วเราเริ่มจะ คือพูดง่ายรู้ทันมันแล้ว แล้วเราเสียดายเราไม่อยากที่จะออกไปเดี๋ยวเราก็ไปเจอคนนั้นไปคุยกับคนนี้ เดี๋ยวเราจะตามมันไม่ทัน คือตรงนี้ก็ติดอยู่ตรงนี้
เอาก็นรู้เอาเองไม่ได้เหรอตัวใครตัวมันเนี่ยใครพูดก็ช่างเขาต้องเอาหูไปรับเสียงเขาทำไมเนาะ
ขึ้นบน
ไม่ได้บ่
รถไปยังคุยกับพระ อาจารย์ก๊อตอยู่เลยครับว่า <laughs> ผมได้ตรงนี้มานะผมยังไม่อยากมาเลยเนี่ยผมยังบอกท่านเลย ก็คือมันมีความสุขอะครับเพราะว่าในเมื่อเราเห็นมันแล้วเนี่ยเราเห็นมันชัดแล้ว พอเห็นมันชัดแล้วปุ๊บเนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็ตั้งท่ารอแล้วเรารู้แล้วว่ามันมา ก็ปัดทิ้งมาก็ปัดทิ้งไม่เอาแล้วกูเห็นมึงแล้วไงกูไม่นั่นกับมึงแล้วไม่ยุ่งกับมึงแล้วไม่เกี่ยวข้องกับมึงแล้ว แล้วใจมันก็โล่งใช่ไหมครับพอในเมื่อหลวงตาบอกว่า ตบมือข้างเดียวก็ไม่ดังเนาะ อย่างคำที่หลวงตาท่านพูดเลยก็คือถ้าเราไม่เอามืออีกข้างหนึ่งไปรับมันมันก็ไม่เกิดเสียงไม่เกิดอะไรขึ้นมามันก็ไปของมันอันอื่นมาอีกมันก็ไปของมันอย่างเงี้ย สภาพมันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตลอด แต่ที่ติดใจที่ว่าไม่อยากออกไปเที่ยวก็เพราะอย่างเงี้ยเกิดไปเจออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้มาอย่างเงี้ยนะครับเกิดเราไม่ทันสติเราไม่ทันอยากฝึกต่อ อยากฝึกต่ออยากทำต่ออยากเอาอีกอย่างเงี้ย
อย่าไปอยากเอากี่คอร์สถึงจะเห็นตัวความคิดแบบนี้เนี่ย
เรื่องเห็นตัวความคิดผมเจอตั้งแต่คอร์สแรก
กี่คอร์ส จะได้คอร์สแรกแล้วเนาะ
ครับแต่ว่าการเชื่อมต่อก็คือเหมือนกับเรากลับไปบ้านนั่นแหละมันไม่เชื่อมต่ออยู่แล้วเพราะเราก็ไม่ได้ทำอยู่ตลอด แต่ที่มาทำจริงๆจังๆก็คือมาที่วัดที่นี่ ครับ แล้วก็ วันนี้ มีเซอร์ไพรส์ให้แบบ ไอ้นี่เลย หลังจากที่ ได้สภาวะ มาตลอดก็คือมันสามารถที่จะพอจะประคองตัวเองได้เอาละออกไปนี่คือโล่งกว่าเดิมแน่ๆแต่พอวันนี้ช่วงประมาณ หลังจากกินข้าวเสร็จ ซึ่ง การกินข้าว ผมกินน้อยมาก ผมจะตักน้อยมากคือจะตักทีเดียวครึ่งเดียว แล้วก็เดินผ่านเลย วันนี้มีไก่ย่างใช่ไหมครับวันนี้มีไก่ย่าง ตอนก่อน จะช่วงเช้าอ่ะ ผมนึกถึง ไก่ย่างเขาสวนกวาง กลับไปต้องไปแวะกินอะไรประมาณเนี้ยคือคิดอยู่ว่า แล้วไก่ย่างก็มีจริงๆพอไปเจอตรงไก่ย่างปุ๊บ คือใจคำว่าอยากจะกินอ่ะมันต้องตักใช่ไหม แต่ผมเลือกเดินผ่าน ยืนมองอยู่แป๊บหนึ่งพิจารณามันอ้าวไก่นี่ว่ะ อยากกินใช่ไหมเมื่อสักพักหนึ่งเนี่ยก่อนที่ว่าจะมาเห็นเนี่ย ไม่เอาเดินผ่าน พอกินเสร็จ ผมลงทางจงกรมเลย คือผมจะเป็นคนที่แบบว่า อยากจะเข้าก่อนออกทีหลัง เพราะว่าคือเสียงระฆังอ่ะเวลาที่เราได้ยินปุ๊บเนี่ย มันจะเหมือนเสียงสวรรค์คือเราจะถอดใจจากที่การฝึกฝนหรือว่าเราเพียรอยู่เนี่ย ปุ๊บเฮ้ยมันได้เวลาแล้วเราต้องรีบไปทำอย่างอื่นต่อแล้วถามว่ารีบไปทำให้เสร็จอย่างอื่นต่อเสร็จแล้วเราต้องรีบไปไหนอีก ทำไมเราไม่ทำตรงนี้มีสติกับตรงที่เราอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเสียงระฆังเนี่ย ถ้าเรา เหมือนผ่านมันไปเราก็เดินต่อไปอีกสักพักนึงให้คนที่อยู่ทางจงกรมน่ะ ไปให้หมดก่อนหรือว่าเขาไปเข้าห้องน้ำไปทำอะไรกันก่อน เราก็ไปทีหลังได้อย่างเงี้ย คือจะเป็นลักษณะนี้ พอฉันไปเสร็จเดินจงกรม มันเหมือนกับ ผมจะเป็นเหมือนกับเป็นโรคกระเพาะอยู่ บางบ้างแล้วครับก็คือลมมันตีแล้วจุกขึ้นมาจุกขึ้นมาแล้ว ทำให้ผมอยากอ้วกออกมา อ้วกของที่กินเข้าไปทั้งหมดเลยที่กินไม่ได้เยอะมากหรอก อ้วกออกไปหมดปุ๊บ สติผมไม่ทัน สติผมไม่ทัน ตรงนี้เจ็บไข้ได้ป่วยตรงนี้สติผมไม่ทันอ้าวแล้วที่ผมได้สภาวะมาที่ผมฝึกมาประมาณนึงเนี่ย มันไม่มีประโยชน์เลยเหรอ อย่างเงี้ย คือในใจคิด ทีแรกอย่างนั้นเพราะมันไม่ทันแล้วคือผมจะเป็นคนที่เวลาป่วยแล้วสภาพจิตใจผมจะแย่มาก จะเป็นแบบเหมือนกับว่า คือ สติอะไรต่างๆยังไม่ค่อยทัน แล้วจะเป็นคนที่แบบถ้าป่วยเนี่ยเหมือนกับ จิตก็ไปด้วยจิตก็คือจะไม่เข้มแข็งเลยล่ะก็คือเหมือนจะป่วยไปกับมันเลย แล้วเมื่อกี้ที่เราได้สภาวะที่เรารู้ตรงนี้เรารู้ทันว่าความคิดอะไรต่างๆมาเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับ ที่ได้มาทั้งหมดคือมาเริ่มต้นใหม่ ถามว่าดีไหมผมว่าดีนะ ดีเพราะอะไรเพราะว่า ท่านเตือนให้เราไม่ประมาท โรคภัยไข้เจ็บ ความไม่แน่นอน ตรงนี้ผมฝากไว้ครับสุดท้ายจริงๆจากที่เราสภาวะที่ว่าเราแจ่มใสเราคิดว่ามันได้มันแน่นอน เราออกไปสู้กับโลกภายนอกได้ แต่ก่อนจะกลับเรามาเจออย่างนี้ปุ๊บอ๋อ ไม่ใช่ละ ต้องมีคอร์สหน้าอีก ครับผมเป็นนั้นครับ
โอ้ยลืมถามอายุถามชื่อถามอาชีพเลย
ครับชื่อเล่นเอสครับตัวเอสสิงคโปร์ครับผม
อืม ครับ
ครับพระอาจารย์เรียกแต่เอ็กเนาะ
อืม
ครับผม อยู่ปราจีนบุรีครับอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับผม
อ๋อ เอา สุดท้ายนี้
ท้ายนี้ก็ นี่แหละครับผมว่าคอร์สนี้ผมคุ้มค่าเพราะว่า ทีแรกคิดว่าผมว่าจะได้สภาวะธรรมที่แบบผมเห็นความคิดตัวเองแล้วปัดได้แล้วอะไรแล้ว ผมกลับไป ใช้ชีวิต ทางโลกแล้วทีนี้ก็มันสามารถจะอะไรได้ แต่พอ มาเจอเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บ มันพลิกเลยมันทำให้ผม จากความประมาทที่ผมคิดว่าผมจะไปใช้ชีวิตตรงนี้ได้ปกติ ผมต้องคิดใหม่ละ ผมต้องหาแนวทางแล้วก็ความเพียรเพิ่มขึ้นครับฝากไว้ด้วยทุกคนนะครับขอให้ไปถึง จุดฝั่งฝันครับนิพพานทุกท่านนะครับผม
สา